โรงเรียนศรีสุขวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งอยู่บ้านโคกสมบูรณ์ ตำบลศรีสุข อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ บนเนื้อที่สาธารณประโยชน์ สามสิบ ไร่ ปัจจุบันมีนายวิโรจน์เสียงสนั่น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอภิชาติสุวรรณไตร ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานโดยแบ่งเป็นสี่กลุ่มงานคือ หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงานคือ นางอุดมกรรมนาถ สอง กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงานคือ นางพัฒนลินจรัสถาวรพงศ์ สาม กลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มงานคือ นางสาวสริญญานามขันธ์ และ สี่ กลุ่มบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงานคือ นายสรรเสริญเมืองวง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนศรีสุขวิทยา พัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข มีทักษะชีวิต ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ บนพื้นฐานความเป็นไทย ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น คือการรำแกลมอ ปรัชญาโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ศึกษา รักษาวัฒนธรรม สีประจำโรงเรียน คือสีแสดและสีน้ำเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน มีข้าราชการครู ยี่สิบ คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราว สอง คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน โรงเรียนศรีสุขวิทยา บริหารงานโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล การปฏิบัติงานโดยยึดหลักการวางแผน การมีข้อมูลที่เชื่อถือได้จากการวิจัย ปฏิบัติงานโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานนำไปสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูเป็นมืออาชีพ ชุมชนพึงพอใจ ดำเนินการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรสู่การปฏิรูปการศึกษา ดำเนินการนิเทศกำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ปีการศึกษาละสองครั้ง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น แปลงเกษตร บ่อเลี้ยงปลา ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด สวนพฤกษศาสตร์ เป็นต้น ผลงานและความภาคภูมิใจของโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพม.สุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการรู้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพม.สุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารข้าวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพม.สุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพม.สุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โรงเรียนศรีสุขวิทยา ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาทุกท่าน เราจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณค่ะ